ทีหนึ่งห้าหนึ่งเฉพาะตัวตับนี้ครับขนาดสองมิลรอบนะครับมอรแรงส่งนะครับ่บอกีคว้างแรงก็จะเลยนะครับเป็นรับมอลแรงส่งครับโอเคอ่านครับ okay. เดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะโชคมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โค้เล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโค้เล็บโคนเล็บเรอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแมลงมาให้ติดหลังมือเลยครับหากข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับก่อนกว้างนะครับจับล่มหลวมนะครับไม่ต้องบิดแน่นนะครับหรือแกวงก่อนความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เพาข้อมือหักแล้วแบบนี้นะครับการคว้าง สะบัดพอมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับสะบัดให้ขหมุนรอบตัวเองเยอะการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมมลแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่ากว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ